คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินก็มาแชร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนไปตามต่อแนวทางปู่เลขล่างเด้อครับผมปู่เลขล่างกะ เมตตาให้แนวทางตัวเลขมากับเก่ามาเชียร์กะ เลขกะน่าสนใจเด้อครับผมสำหรับเลขล่างปู่ครับงวดว่างหันปู่ก็ให้ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะศูนย์ล่างครับผมศูนย์กับหนึ่งครับแล้วก็เลขบนกะน่าสนใจให้กันครับผมเลขปู่ครับก็มี อ่า หกสี่สองนะพี่น้องเนาะถ้าพิจารณาเบิ่งเลขหลักร้อยปู่ก็หากับหกครับผมเลขหลักสิบก็มีสี่เนาะพี่น้องเนาะสี่สองสองสี่ครับผม ครับพี่น้องครับกับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเลขปู่เลขล่าง ก่อนสิเบิ่งตัวเลขของปู่แอดมินของมาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางตัวเลขให้กับทางลูกทางหลานเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ให้ได้โชคได้ลาภครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม ไปขอโชคขอลาภของวันที่ สิบหก พฤษภาคมกับปู่เลขล่างกันเลยครับ ปู่ครับ ลูกหลาน เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่เด้อครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับปู่ ปู่ครับสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบหกปู่กะอันลูกหลานก็มาขอเด้อปู่คือเก่าครับพี่พี่น้องเพิ่นก็รอคอยอยู่ครับปู่
เป็นจั่งใดเนาะสมาชิกแต่เก่ามาเชียร์ก็สิรับด้วยกันน้องวันนี้เนาะ
<laughs> ครับผม ครับก็จะมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้โชคได้ลาภอยู่ดอกปู่แต่ว่าเพิ่นก็ ก็ ถือว่า เลขมันก็จักจะไปทางไหนแน่เนาะปู่เนาะ ครับ
อืม
ลางคนก็ว่าศูนย์มาบน ก็ไปลงล่างจ่อยเสียดายเนาะปู่
อืมมันมักบ่คือกันเนี่ยคนดวงมามาบ่พร้อมกัน
ครับ ครับแม้แต่ลูกก็ยังบ่ได้เลยปู่ครับผม ดวงก็ได้
ว้าย
<laughs> ครับ
เป็นผู้ให้ผู้อะไรมันก็เป็นผู้รับเราเป็นผู้ให้กับพ่อละเอาบุญกับข้างกับพ่อละ
สาธุปู่ ครับ
เสียดายที่เลขล่างเนี่ยตัวจับผมก็บ่เข้าอีกอ่ะ
ครับ อันศูนย์มาถาแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นมันไปบ่ฮอดอีกอ่ะ
ครับ แต่ว่าเลขบนปู่ ก็ ถือว่าเข้าอยู่เด้ปู่หลักร้อยก็หากับหก ครับผม
อืม
แล้วก็มา
ส่วนหลักสิบหลักสิบกับหลักหน่วยได้สลับกันที่ล่ะ
ครับ
แต่มันก็เข้าต้นอยู่ดอก
แม่นปู่ก็มีหกสองสี่เนาะปู่เนาะ ถ้าจับคู่กัน
แม่น
ครับ เอาก็ถือว่า คักคือกันเด้อครับสำหรับแนวทางปู่ อันงวดวันที่สิบหกนี่อ่าลูกก็มาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่ครับผม
อืมงวดนี้ก็มั่นใจถึงว่าสิเก่านั่นละ
ครับ สาธุครับผม
นักวิ่งนักแล่นกับนักขายที่เก่านั่นละ
เอา ครับ อ่าปู่จะให้เลขบนหรือเลขล่างก่อนครับผม
พร้อมกันเลยแล้วค่อยรู้สรุปสุดท้ายที่เดียว
ครับ ครับพร้อมแล้วครับปู่บัดนี้
อ่าเลขล่างเนาะ
ครับผม
เลขล่าง เส้นเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าครับผม
ตัวประกอบกับสองกับสาม
ตัวประกบ
สองสามเก้า
สองสาม เก้า
ใช่แอน
ส้นเก่าแล้วบ่ปู่
แอนจับคู่
ครับผม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เน้นไปที่สองเจ็ดกับเก้าเจ็ด
เน้นสองเจ็ดกับเก้าเจ็ด
จับลอตเตอรี่ไปเลยสองคู่ถึงสี่หาหมูได้เลย
ครับผม กลับน้ำบ่ปู
เมื่อมันใจก็จะกลับคุณแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
เพียงเล่นตัวเพียงกลับไร
ครับลอตเตอรี่ก็จะได้ซื้อใบอันแบบว่าหลักเดียวเลยเนาะปูเนาะ
งาน
เก้าเจ็ด
ว่า เจ็ดที่มารับด้วยนะ
ครับผม เก้าเจ็ดหรือว่าสองเจ็ดนี่เด้อครับผม ปูเน้นสองหาง ปูก็เลยอยากให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนแต่ลอตเตอรี่ว่างแผง ครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับ
ตัว วิ่งตัวเดียวกับตัวเจ็ด
ครับ วิ่งล่างเจ็ดครับผม
อ่าเลข
อ่า ปูลูกลูกถามแน่นงวดว่าหันปูจะมีสถิติว่า อ่า สูตรนี้ชนจักงวดอ่าชนจักสูตรจักสูตรจังซี่ครับ ตัวเจ็ดจังซี่ จังซี่
ตัวเจ็ดนี่บอก
ครับ
สามสิบแปดสูตรส้นส้นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสูตร
โอ้ยี่สิบเจ็ดสูตร
มันจึงแนวลงไปล่างหลายที่สุด
ครับ อืม เอาบัดนี้เลขละบนครับปูบัดนี้
เลขบนหลักร้อยมีแปดกับสอง
แปดกับสองครับผม
หลักสิบมีสามกับห้า
หลัก สิบมีสามกับห้า
หลักหน่วยมีสามกับหก
หน่วยสามกับหกครับผม
จับคู่เด้อ
จับคู่ แปดอย่างนอกปู
สอง สองสามหก
สองสามหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองห้าหก
สองห้าหก
แปดสามหก
แปดสามหก
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าหก
แปดห้าหก ครับ
สองตัวสองตัว
สองตัวบน
สามหก
สามหก
ห้าหก
ห้าหก
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสามเป็นตัวกันเป็นสามหกกับห้าหก
เน้นสามหกกับห้าหก กันครับผม คือ โอ้เลขปู จับให้หน่อยเถอะเด้อครับผมลักร้อยลักสิบลักหน่วยเพิ่นก็มีแค่อ่าอย่างละสองตัวเด้อครับพี่น้อง จับ
บางหันบางหันเขาไปจับเลขตัวกันให้นำยันสามารถที่คนจับบ่เป็นน่ะนะก็เลยมันนี่จับให้หมดเลย
<laughs> ครับผม โอ้เนาะปูเนาะ
ไปไอ้ขึ้นว่า ตัวกับตัวกันน้ำได้ครับเด้อว่าคนที่ขับบ่จับบ่
อืม อันนี้เลยจับให้เลยนะปูบัดนี้
เลยเตรียมสูตรเลย
เตรียมสูตรเลย ให้เห็นชัดเจนเลยบาดนี้ เล่นกลับพร้อมเด้อครับผมกันพลาด งวดว่าหันปูเขาตัวเด้อครับพี่น้องหกสองสี่ครับผม
นี่นี่ล่ะเขาเปิดกันเลยเพราะมันเขากลับเขาลักสิบลักเมื่อเป็นลักสิบกันเลย
ครับ ชุดบนนี่ก็ส้นจักสูตรละปู
ชุดบนนี่งวดว่าหันพลาดไป สูตรเดียว
ครับ
ยี่สิบแปดสูตรพลาดพลาดสูตรเดียว
อืม
พลาดตัวมันกลับไอ้
สองกับสี่
หน่วยเป็นสีคือละ
ครับ โอ้สูตรปูนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ปูนี่มีที่เด็ดอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภก็ลองติดตามปูไว้เด้อครับผมปูเลขล่างนี่ครับพี่น้อง
คือมาดินนักเรียนกะ
ครับ
เอาคือเก่านั่นละ
ครับ อ้อลูกลืมถามปูบนวิ่งตัวใดครับผม
บนเน้นตัวเดียวคือหก
วิ่งหกบน ครับ อ่าล่างวิ่งเจ็ดครับผม บนวิ่งหกเด้อครับพี่น้อง ถ้าซ้ายวิ่งซ้ายออกกำลังกายเด้อครับผม เอาปูจังใด อ่า ใกล้ๆมือเที่ยมีพิเศษ กะจังคอยว่ากันเนาะปูเนาะ
เออ เดี๋ยวจะคัดคัดเบิ่งอีกทางมันเปลี่ยนแปลงจังไดอีก
ครับ ครับปูแต่ว่าชุดนี้ก็ถือว่าเลขล่างก็ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อครับผม ปูให้
ว่าแต่หมู่บ้านมื้อนี้ก็เบิดมือบ่เด้อมื้อนี้ก็คุ้มอยู่เบิดมือด้วย
อะไรกับปู
มื้อนี้ก็คุ้มให้อยู่เบิดมือบ่เด้อมื้อนี้
ครับ
แล้วแล้วพอดีแล้วว่าซั่นเอาเอาไปให้เพิ่นหยิบจับซื้อ
อ๋อ
นี่ได้ว่าซั่น
อันทางอันญาติโยมบ่ปู่สาย
แม่น
ครับผม ปู่ก็กว้างขวางอยู่เด้อครับพี่น้องก็ ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะปู่เนาะ
ไปสร้าง
<laughs> ครับ
ไปไปสร้างหลายปัจจุบันนำนำหมู่มาที่ปัจจุบันนะ
ครับ
<laughs> มันคุยคุย
ปู่ก็เฮ็ดไว้ ต่องวดพุ่นล่ะครับผม เอาปู่อันลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เออนี่แหละคือวางเป็นไม้เจริญพรเจริญพร
ครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณปู่ครับ สาธุครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับปู่เลขล่างกะให้แล้วเด้อครับผมเพิ่นอ่าปู่เพิ่นก็คำนวณให้เรียบร้อยแล้วกับทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเลขชุดนี้ของปู่ครับผมครับแอดมินก็มาแชร์ก็ตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเลขปู่ให้ดีเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับเก่ามาแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขความเจริญและก็ถูกเลขถูกหวยเลขเงินไปนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ